สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 2 เมษายนปี 2567 ครับมาอัปเดตกันต่อเนื่องนะสำหรับในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเข้มข้นมาเรื่อยๆและแน่นอนครับมีการปักธงไว้สำหรับการประชุมใหญ่ชี้ชัดในเรื่องของเกี่ยวกับรายละเอียดที่น่าสนใจ วันที่ 10 เมษายนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการอัปเดตเงินดิจิตอล10,000 บาทนะครับ2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านของคลังเนี่ยนะย้ำนะครับในเรื่องของการแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทไม่กู้เงินออมสินนะก็เดี๋ยวรอสรุปกันตามที่บอกไปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของเงินดิจิตอล10,000 บาท ชี้ผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ผ่านแอปเป๋าตังทางเดียวนั่นหมายความว่าอาจจะใช้อย่างอื่นได้นะครับสำหรับในเรื่องของความสะดวกเดี๋ยวมาดูกันอีกนะฮะในรายละเอียดเรื่องนี้ว่านะครับใช้ผ่านทางไหนได้บ้างนะครับ เริ่มจากในเรื่องของการที่คลังย้ำนะครับผมตรงนี้ก็น่าสนใจนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงแหล่งที่มาของงบประมาณ ที่จะนำมาใช้ในโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทหรือดิจิตอลวอลเล็ตว่า จะไม่กู้เงินจากธนาคารออมสินแน่นอนส่วนเรื่องของแหล่งเงินที่จะใช้จากงบประมาณปี 2568 และ 2569 เพื่อมาดำเนินงานโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนั้นขอให้รอความชัดเจนในวันที่ 10 นะครับผมก็แน่นอนฮะว่าเดี๋ยวทางด้านของการประชุมบอร์ดดิจิตอลชุดใหญ่ ที่มีนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเป็นประธานโดยจะสรุปนะครับรายละเอียดแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในโครงการทั้งหมดพร้อมย้ำว่าการดำเนินการทั้งหมดจะเป็นไปตามกฎหมายขณะที่ภาพรวมหนี้สาธารณะหลังดำเนินโครงการก็จะอยู่ในกรอบแน่นอนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นำมาขยายความแล้วก็อัปเดตกันนะครับสำหรับในเรื่องของแหล่งที่มานะครับของงบประมาณในการใช้โครงการนะครับ เจาะอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับในเรื่องของการที่นะครับหลายท่านก็รับทราบดีว่าในส่วนของโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับก็ยังเล็งในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแต่ว่าข้อมูลวันนี้ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังทางเดียวนะประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงดิจิตอลวอลเล็ตจากธนาคารอื่นๆได้น่าสนใจครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทว่าในวันที่ 10 ซึ่งจะมาถึงตามที่บอกไปจะมีการประชุมบอร์ดนะครับชุดใหญ่นะซึ่งก็แน่นอนว่าเดี๋ยวมีความชัดเจนเรื่องของแหล่งเงินทุนที่บอกไปตะกี้นี้นอกจากนะครับแหล่งของเงินทุนใช่ไหมนะครับก็จะต้องเชื่อมโยงกับระบบ Wallet ของธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงของประชาชน ไม่จำเป็นต้องใช้การจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงช่องทางเดียว ประชาชนครับสามารถเข้าถึงดิจิ t a ลวอลเล็ตนะจากธนาคารอื่นๆที่เข้ามาเชื่อมระบบกับโครงการได้ด้วย โดยมอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับวงเล็บ DE และบอร์ดรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยนะครับไปจัดทำข้อเสนอดังกล่าวโอเคนะครับนี่ก็เป็น ลงรายละเอียดใน เรื่องที่2นะครับผมเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้เนี่ยนะครับผมก็หลักๆนะก็เป็นแอปพลิเคชันเป๋าตังแหละนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าทางด้านของทีมนะครับผมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าน่าจะมีในเรื่องของแอปพลิเคชันเข้ามาเกี่ยวกับนะครับธนาคารนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับนะหรือสามารถใช้ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตจากธนาคารอื่นๆเนี่ยมันมีลักษณะรูปแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้เอามาอัปเดตกันนะครับใน2ส่วนเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้กับทุกท่านได้รับทราบเดี๋ยวยังไงครับหลังวันที่10เมษายนหรือว่าวันที่10เมษายนที่มีการประชุมบอร์ดนะครับคณะชุดบริหารชุดใหญ่นะครับว่าด้วยของรายละเอียดความคืบหน้า2เรื่องสำคัญที่พูดคุยก็คือเรื่องของงบประมาณก็ดีหรือในเรื่องของการใช้นะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เรียกว่านะแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็แอปพลิเคชันของธนาคารก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นลักษณะรูปแบบไหนนะครับก็เริ่มมีความชัดเจนเพิ่มเติมกันแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ